นี่พี่น้องทองสุขเด้อนี่ สังกัดบ้านค่ายควายไทยครับเจ้าของค่าตัวแปดล้านเก้าแสนบาท นี่แซมควายยักษ์กับแซมควายงาม มื้อนี้มาถ่ายภาพ พูนะเบิ่งความอลังการเพิ่น นี่เศร้าเมื่อยง่ายบ่เนาะลูกพี่ทองสุขนี่ เจ้าบ่ ยืนให้เจ้าบ่ได้เศร้าเมื่อยเด้ลูกพี่ หางงามคักเด้ทองสุขนี่พูดอ่ะ น้ำเชื่อหลอดละห้าร้อยครับชุดละห้าพันสิบสองหลอดติดต่อบ้านค่ายควายไทยได้เลย หรือติดต่อบอย ทีซีก็ได้จัดส่งทั่วประเทศคือกัน ส่งได้ทุกจังหวัดทุกภาคครับทั่วประเทศไทย ขอแต่อยากได้น้ำเชื่อเพิ่นอีหลีครับ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้แล้วลูกพี่ทองสุข ถ่ายภาพล้อๆไปโซ่พี่น้องเฮา ผลงานออกมาหลายเลยครับทองสุขนี่จ่ายลูกเด็ดขาดอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยถ่ายภาพเรียบร้อยแล้ว เขาคอกเลยลูกพี่เฮา เบิ่งข้อนะข้อใครว่ามันข้อสร้างรถ นี่แล้วพี่น้อง ค่าตัวแปดล้านเก้าแสน เป็นอย่างเจ้าของเพิ่นจังกล้าซื้อนี่ ความใหญ่ความยักษ์แล้วก็เราก่อพันธุกรรมครับ ที่สำคัญคือการส่งลูก ถือว่าใจลูกเด็ดขาดเลยแม่น้อยๆ ก็ส่งลูกแบบว่างาม ยังอยู่จังหวัดพะเยานี่บอย ทีซีเอาน้ำเชื่อไป กระจายไว้หลายครับ เกิดพันธุกรรมเพิ่นออกมาหลายแล้วอยู่พะเยา เข้าไปเบิ่งในเพจก็ได้ครับ ตัวต่อไป พงเพชร